สวัสดีค่ะทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour เราจะใช้ en หรือเราจะใช้ à นะคะ กับยานพาหนะและสถานที่ต่างๆ ประเทศต่างๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีตัวอย่างมาให้เลือกค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เริ่มกันกับยานพาหนะก่อนนะคะ เราจะใช้ en ในการโดยสารที่ปิดนะคะ คือเราอยู่ด้านในของยานพาหนะนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่น
En voiture.
En voiture.
En voiture.
En voiture โดยรถยนต์นะคะ
En bateau.
En bateau.
En bateau.
En bateau โดยเรือค่ะ
En métro.
En métro.
En métro.
En métro โดยรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ
En bus.
En bus.
En bus.
En bus โดยรถบัสค่ะ
En train.
En train.
En train.
En train โดยรถไฟค่ะ
En avion.
En avion.
En avion.
En avion โดยเครื่องบินค่ะ อันนี้เราจะเชื่อมเสียงนะคะ
En taxi.
En taxi.
En taxi.
En taxi โดยรถแท็กซี่ค่ะ และเราจะใช้ à เมื่อเราอยู่ด้านนอกของยานพาหนะนะคะ ยานพาหนะไม่ได้ปกคลุมตัวเราเอาไว้นะคะ ตัวอย่างเช่น
À vélo.
À vélo.
À vélo.
À vélo โดยรถจักรยานค่ะ
À moto.
À moto.
À moto.
À moto โดยรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
À pied.
À pied.
À pied.
À pied โดยการเดินค่ะ
À cheval.
À cheval.
À cheval.
À cheval โดยม้าค่ะ แต่ปัจจุบันเราจะได้ยินคนฝรั่งเศสใช้ en vélo en moto กันเยอะมากนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ผิดนะคะ และเราจะใช้ en นะคะ กับชื่อประเทศต่างๆค่ะ
En France.
En France.
En France.
En France ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
En Thaïlande.
En Thaïlande.
En Thaïlande.
En Thaïlande ประเทศไทยค่ะ
En Italie.
En Italie.
En Italie.
En Italie อันนี้จะเชื่อมเสียงนะคะ ประเทศอิตาลีค่ะ
En Corse.
En Corse.
En Corse.
En Corse ก็คือกอสซิกาค่ะ และเราจะใช้ à นะคะกับจังหวัดต่างๆ หรือกับทะเลภูเขาชนบทนะคะ ดูตัวอย่างกันค่ะ
À Paris.
À Paris.
À Paris.
À Paris ที่เมืองปารีสนะคะ
À Bangkok.
À Bangkok.
À Bangkok.
À Bangkok ก็คือที่กรุงเทพค่ะ
À la mer.
À la mer.
À la mer.
À la mer ที่ทะเลค่ะ
À la montagne.
À la montagne.
À la montagne.
À la montagne ที่ภูเขาค่ะ
À la campagne.
À la campagne.
À la campagne.
À la campagne ที่ชนบทค่ะ ไปดูตัวอย่างการแต่งประโยคกันนะคะ
Je vais chez toi en voiture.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  ฉันจะไปที่บ้านเธอด้วยรถยนต์นะคะ
Je vais à Paris en avion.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  ฉันจะไปปารีสด้วยเครื่องบินค่ะ
Je vais en Italie en bateau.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  อันนี้จะเชื่อมเสียงนะคะ ฉันจะไปประเทศอิตาลีด้วยเรือค่ะ
Je vais chez toi à vélo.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  ฉันขี่จักรยานไปบ้านเธอค่ะ
Je vais au travail à pied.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  ฉันเดินไปทำงานค่ะ
Je me déplace en avion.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  ฉันเดินทางด้วยเครื่องบินค่ะ
Je traverse la mer en bateau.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  ฉันข้ามทะเลด้วยเรือค่ะ วันนี้เราก็นำวิธีการเลือกใช้ en และการใช้ à มาฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุขความโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.